เจนนี่ไงมะม่วงหลังบ้านฉันสุกแล้วล่ะ
อุ้ยน่ากินจังเลย ดีงั้นเราไปซื้อข้าวเหนียวมากินกันไหม
ไป
มะม่วงใครวะน่ากินจังเลย
เอ๊ะนี่มันหายไปตั้งหลายลูกนี่น่ะอืมนั่นน่ะสิ นี่ต๋องเลยเห็นมะม่วงฉันบ้างหรือเปล่า
มะม่วงอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มะม่วงบนโต๊ะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย อีเจนซื้อขนมมาอีกแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว
สำนวนไทยที่ว่า
อุ้ยต๋อม
คาหนังคาเขา
เราว่าต้องมีใครมาขโมยขนมเราไปกินแน่ๆเลยเนี่ย
หมายถึง คนทำความผิด
อืมเราต้องหาทางจับเขาให้ได้
มีเจตนา
ค่ะ
หลักฐานแน่นหนา
อืม
เจอพร้อมของกลาง เมื่อเราจับได้ก็ไม่มีทาง บอกปัดระวางความชั่วชัดเจน หมดแล้ว
อืมมีจะแก้ตัวไหมไอ้ต๋อง
รู้แล้วเชียวว่าต้องเป็นนาย
คติเตือนใจ มรดกไทยที่ทรงคุณค่า จากวันวานถึงวันนี้ สืบทอดไว้โดย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย